สายฝนชีช้าง ทำไมคนอื่นย้อนเวลามาเป็นลูกพระยานาหมื่นแต่ฉันย้อนเวลามาเป็น สายฝนเหมือนเดิมนี่แหละค่ะแต่ที่แต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้เพราะว่าวันนี้เรื่องนี้ต้องขยี้มางานบวงสรวงละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์นำทีมโดยผู้จัดป้าแจ๋วยุทธนาพระนางภณ ณวัฒน์โบว์ เมลดา ตามมาค่ะ
เชิญพนุ่มด้านซ้ายพ่อผู้ชายด้านขวามาชมแม่สาวชมยงล้วนอนงงามตา
ระบำจากแกงคณิกาเป็นสีสันของงานบวงสรวงละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ที่งานนี้ผู้จัดป้าแจ๋วเป็นผู้นำในพิธีพลโบป๊อปวิปครีมจอยแต่งตัวจัดเต็มสวยงามพร้อมเหล่านักแสดงโดยป้าแจ๋วการันตีเคมีดีงามของพระนางค่ะ
นั่นไม่แค่น้ำจิ้มเนาะใช่ไหมเด็กๆระบำเต็มชุดเนี่ยอยู่ในเรื่องตอนหนึ่งเลย
จะบอกว่าลูกๆในโรงแม่แฟงคือแบบว่าสวยแซ่บทุกนางจริงๆค่ะ
ส่วนใหญ่เจอกันก็จะมีแบบเหมือนเห็นหน้ากันนิดนึง
จะเป็นอีก character หนึ่งเลยที่ตรงข้ามกับพ่อฉายอะไรเงี้ยครับใช่ก็คอยกัดกันไปกัดกันมาครับ
คนพูดไหมเอาพูด ก็
อีกแล้ว
ใน part ของเราสองคนก็จะประมาณประมาณในชีวิตจริงประมาณนี้ค่ะก็จะมีตีกันบ้างรักกันบ้าง น่ารักแน่นอนแบบน่าจะถูกใจใครหลายคนแล้วก็เรื่องนี้บอกเลยว่าภณ ณวัฒน์หล่อมาก
โอ้ขอบคุณมากครับแล้วเรื่องนี้โบก็สวยมากๆ
นี่เป็นครั้งแรกอันนี้ขอสารภาพเวลาฉากคู่พระนางของคู่เนี่ยฉันก็หัวเราะคิกคิกอยู่คนเดียวจนผู้ช่วยถามว่าเป็นพี่เป็นอะไรบอกเออไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อน
เรื่องนี้แจ๋วทำแจ๋วแน่
ละครดีกิจกรรมเด่นแจ๋วทำแจ๋วแน่นี่ขนาดบวงสรวงเขายังมีลูกเล่นขนาดนี้รอชมความสนุกเต็มๆกันได้ในละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ ยี่สิบสอง มกราคมนี้นะคะ อันนี้สวยอยู่นะว่าไป เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง